ฮัลโหล สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง present progressive ใน part ของการสร้างประโยคคำถามกันนะคะ ประโยคคำถามจะแบ่งออกเป็น 2 แบบ แบบที่ 1 ก็คือประโยคคำถามแบบ verb to be และแบบที่ 2 ก็คือประโยคคำถามแบบใช้ WH question อันดับแรกเรามาดูที่ประโยคคำถามแบบ verb to be นะคะโครงสร้างประโยคคำถามแบบ verb to be มันจะขึ้นต้นด้วย verb to be เสมอ ตามด้วยประธานและส่วนขยายในเรื่องนี้เราเรียนการเติม ing ใช่ไหมคะอ่ะกริยาของเราก็ต้องเติม ing ด้วยบวก verb เติม ing ทีนี้ตัวอย่างประโยคมันจะประมาณนี้ค่ะ อย่างเช่นมันบอกว่า Is Sarah eating lunch? โครงสร้างประโยคมันจะเป็น verb to be ตามด้วยประธานและ verb เติม ing ถ้าเด็กๆเห็นประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย verb to be แบบนี้ การตอบของมันจะเป็นได้แบบเดียวก็คือการตอบแบบ yes แล้วก็ no เรียนไปแล้วนะคะ ถ้าตอบแบบ yes ก็ต้องตอบแบบ yes แบบนี้ แล้วก็ตามด้วย verb to be ถ้าตอบแบบ no ประโยคข้างหลังจะต้องเป็นปฏิเสธทำไมเปลี่ยนจาก she ทำไมเปลี่ยนจากซาร่าเป็น she คะ เวลาที่ถามประธานเขาจะเป็นอะไรก็ช่าง แต่ว่าเวลาที่ตอบเราจะต้องเปลี่ยนประธานให้เป็นคำสรรพนาม he she it I you we they จำได้หรือเปล่า ทีนี้เด็กๆจำไว้เลยขึ้นต้นด้วย verb to be ตอบได้แค่ yes กับ no ต่อมาประโยคคำถามแบบ WH question WH question มี what where who when มีเยอะกว่านี้เนาะ แต่ครูปูยกมาแค่นี้อ่ะ โครงสร้างของประโยคคำถามแบบ WH question มันจะขึ้นต้นด้วย WH question ตามด้วย verb to be ประธานแล้วก็ตามด้วย verb เติม ing แบบนี้เนาะ แล้วก็มีส่วนขยายอีก ทีนี้การตอบของ WH question เนี่ยจะไม่เหมือนกับการขึ้นต้นด้วย verb to be แหละ อ่ะ ข้างบนถ้าประโยคคำถามแบบ verb to be เราตอบ yes กับ no ใช่ไหมคะ ถ้าประโยคคำถามแบบ WH question เนี่ยเราจะไม่ตอบแบบ yes no แล้ว เราจะตอบแบบที่โจทย์ถามอะไร ให้ตอบแบบนั้น อย่างเช่นคำว่า where เนี่ยถามว่ามาจากที่ไหนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นลักษณะการตอบจะต้องเป็นแบบไหนเอ่ย สถานที่ใช่ไหมคะ ทีนี้พอมันเป็นสถานที่แล้วเราจะยังตอบ yes กับ no ได้ไหมไม่ได้เก่งมาก เพราะฉะนั้นตอบอะไรก็ตามที่เขาถาม อย่างโจทย์ตัวอย่างที่ครูปูให้มา where ในที่นี้แปลว่า ที่ไหน Where are you going แสดงว่าเขาถามว่าคุณกำลังจะไปที่ไหนอ่ะคำตอบเขาตอบมาแค่ France ได้หรือเปล่า ได้หรือเขาจะตอบเป็นประโยคว่า I am going to France แบบนี้ก็ได้ ก็คือถ้าเด็กๆสังเกตมันจะไม่ตอบเป็น yes กับ no แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอคำถามเราจะสามารถวิเคราะห์ได้ว่าถ้าโจทย์ตอบเป็น yes กับ no แสดงว่าประโยคนั้นจะไม่ใช่ WH question ละ แต่ถ้าประโยคคำถามนั้นมันตอบเป็นคำตอบเลย หรือเขาถามเป็น WH question มา เราก็จะไม่ตอบ yes กับ no นั่นเอง ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะให้เด็กๆเรียนในวันนี้ก็คือเป็นการทบทวนความรู้เรื่อง preposition หรือคำบุพบทนั่นเอง หน้าที่ของมันก็คือใช้นำหน้าคำนามกริยาเพื่อบ่งบอกเวลาสถานที่และทิศทาง บอกยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน เด็กๆจะคุ้น 3 คำนี้ in on at จำได้ไหมเอ่ย หนูรู้ไหมว่า in on at เนี่ย นอกจากบอกว่า in แปลว่าใน on แปลว่าบน at แปลว่าที่เนี่ย มันยังใช้บอกเวลาได้ด้วย ซึ่งการใช้ของมันจะต่างกัน อย่าง in เนี่ยใช้บอกปี บอกฤดูกาล บอกเดือน ก็คือบอกเวลาที่เป็นสเกลใหญ่ ส่วน on เนี่ยก็จะเริ่ม scope ลงมาเล็กลงและเหลือแค่วันทั้ง 7 และ at ก็จะเป็นช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง อย่างเช่น เราจะบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในปี 1975 เราก็จะใช้คำว่า in 1975 แบบนี้ เพราะว่ามันเป็นปีใช่ไหมคะ ส่วนวันทั้ง 7 ก็จะเป็น on Friday แบบนี้ และอย่างเช่นบอกช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งก็จะเป็น at the morning เกิดขึ้นในตอนเช้า เป็นช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งนั่นเอง หรือเป็น at 6 o'clock แบบนี้ 6 โมง ก็เป็นช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเหมือนกัน เราสามารถใช้ preposition in on at เนี่ยใช้บอกช่วงเวลาได้แบบนี้ แป๊บหนึ่งครูปูย้ายที่มันก่อน ทีนี้นอกจากบอกเวลาได้แล้วอันที่เราเรียนมาตลอดก็คือ preposition ใช้บอกสถานที่ in แปลว่าใน on แปลว่าบน at แปลว่าที่ ถ้าเราบอกว่า in the box แสดงว่ามันอยู่ในไหนเอ่ย ในกล่อง แต่ถ้าเราเปลี่ยนจากคำว่า in เป็นคำว่า on ล่ะ จากในกล่องก็จะเป็นบนกล่อง แต่ถ้าเราบอกว่า at the box ล่ะ เราจะบอกว่าสิ่งของนั้นวางอยู่ที่กล่องนั่นเอง At ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้บอกสถานที่ สถานที่แบบที่ตั้งอย่างเช่น at classroom at home แบบนี้อยู่ที่บ้าน at home ส่วนคำเหล่านี้มันไว้ใช้บอกสิ่งของซะส่วนใหญ่ in กับ on ต่อมาอันนี้เป็น preposition อีกประเภทหนึ่งที่เด็กอาจจะยังไม่เคยเจอก็คือใช้บอกทิศทาง บอกตำแหน่งที่เป็นลักษณะการบอกทาง อย่างเช่นคำแรกคำว่า to to ก็เป็น preposition นะ แปลว่าไปใช่ไหมคะ อย่างเช่น go to ก็คือไปที่ มันจะเป็นไปที่แบบไปสู่นะลูก เป็นคำที่พอรวมกับ go แล้วจะแปลว่าแบบเดินทางไปสู่อะไรประมาณนี้ ไม่ใช่สู่ขวัญหรือสู่ขอนะลูก ส่วน toward ไปยัง to กับ toward ต่างกันยังไง อ่ะ อันนี้ครูปูคิดว่ามันน่าจะมีความหมายใกล้เคียงกัน toward น่าจะแบบ อ่ะครูปูเขียนผิดหรือเปล่า มันไม่ใช่ toward แบบนี้ มันเป็น toward เดี๋ยวนี้เขียนผิด โอเค อ่ะ มันแปลว่าไปยังเหมือนจะต้องการบอกจุดเริ่มต้นแล้วบอกที่สิ้นสุด อย่างเช่น I am running toward the school คำว่าไปยังในที่นี้มันจะหมายถึงว่าตอนนี้เราเริ่ม running ที่จุดเริ่มต้น แล้วเราจะไปจบที่ school มากกว่า มันคล้ายๆเป็นการไปแบบมีจุดสิ้นสุดและมีจุดเริ่มต้น อะไรประมาณนี้ ส่วนคำว่า to ในที่นี้ก็คือมันไม่ใช่แค่ไปที่แปลว่าไปอย่างเดียว มันสามารถไปรวมกับคำอื่นๆก็ได้ และมีความหมายเปลี่ยนแปลงไปได้อีก เพราะฉะนั้นทั้งสองอันนี้ก็เลยต่างกัน ส่วนคำว่า from from แปลว่ามาจากใช่ไหมคะ I running from school ก็เป็นการบอกทิศทางเหมือนกันว่าเรามาจากโรงเรียนนั่นเอง อ่ะ จริงๆครูปูมีประโยคตัวอย่างอยู่ข้างล่าง อย่างเช่นตัวอย่างนี้ก็คือ I am running to school อ่ะ preposition ของเราคือคำว่า to มันจะแปลว่าฉันกำลังวิ่งไปยัง อ่ะ วิ่งไปสู่โรงเรียนก็คือวิ่งไปโรงเรียนนั่นแหละ และอีกคำหนึ่งก็คือ dog is sitting on the floor on แปลว่า ด้านบน เพราะฉะนั้น sitting on the floor แปลว่านั่งอยู่บนพื้น อ่ะ ตอนนี้เด็กๆเริ่มมีพื้นฐานแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดพร้อมกัน อ่ะ ทีนี้เขาแยกมาให้แล้วเนาะ ข้อไหนใช้ WH question ข้อไหนใช้ is am are ข้อ A เรามาวิเคราะห์พร้อมกัน อ่ะ เขาให้เราเลือกระหว่าง where กับ what ใช่ไหมคะ where แปลว่าที่ไหน ใช้ถามสถานที่ what แปลว่าอะไร ใช้ถามสิ่งที่เขาถาม ถ้าตรงนี้เขาถามอะไร what ก็ต้องตอบเป็นคำตอบนั้น แต่ในที่นี้ข้อนี้เขาตอบเป็น Paris Paris เป็นชื่อเมือง เพราะฉะนั้นเขาบ่งบอกถึงสถานที่ ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ where ต่อมา she going จุดจุดจุด in หรือ to คะ ไป ไปสู่ก็ต้องเป็นคำว่า to ข้อที่ 2 what หรือ where จุดจุดจุด is the flight to New York boarding คะเขาตอบว่า is leaving จุดจุดจุด gate D11 เด็กๆคิดว่าตอบว่า gate D11 เนี่ยคำตอบมันควรจะเป็นอะไรเอ่ย มันเป็นสถานที่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้คำว่า what หรือ where where ส่วนอันข้างล่างเครื่องมัน leaving ใช่ไหมคะ ก็คือเครื่องมันจะออกเนี่ย มันต้องใช้คำว่าอะไรเอ่ย from ถ้าเขาจะใช้คำว่า next to เนี่ย เขาจะบอกตำแหน่งถัดไปทำไมใช่ไหม เพราะว่าเราสามารถบอกตำแหน่งที่ถูกต้องไปเลยก็ได้ โอเค ต่อมาข้อที่ 3 what หรือ where จุดจุดจุด time is their flight ข้อนี้ไม่ใช่ where แน่นอน เพราะเขาถามเกี่ยวกับเวลาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น what ทีนี้คำตอบมันเป็น at กับ on 50 30 บอกเวลาที่เป็นช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งใช้คำว่าอะไรเอ่ย at นั่นเอง ต่อมาข้อ 4 how many or how much are you checking เด็กๆ ขีดเส้นใต้คำนี้คำว่า bag bag นับได้ เพราะว่ามันเติม s ใช่ไหมคะคำที่ใช้กับคำนามที่นับได้มีอยู่คำเดียวคือคำว่า how many ทีนี้ข้อ B หนูเห็นคำว่า am ใช่ไหม am ย่อมาจากอะไรเอ่ย I am แสดงว่าประโยคนี้เป็น present progressive คำกริยาต้องเติม ing ข้อที่ 5 where หรือ what เอ่ย คำตอบมันคือ Air France Air France ตอบเป็นชื่อสายการบินไม่ใช่ชื่อสถานที่ เพราะฉะนั้น what หรือ where คะ what นั่นเอง อ่ะ ต่อมา ข้อที่ 6 Who or why are they waiting for คำตอบเขาเป็น grandmother เป็นคุณย่า เป็นคนไหม เป็นคน เพราะฉะนั้นใช้คำว่า who ถ้าคำตอบเป็นบุคคลเนี่ย เราจะใช้ who ข้อ 7 Where หรือ what is flight 53 arriving แล้วก็คำตอบเป็น is arriving in หรือ at gate J7 นะคะคำตอบข้อที่ 7 เนี่ย คล้ายๆกับข้อที่ 2 เลยก็คือลงท้ายด้วย gate J7 เพราะฉะนั้นข้อ A เนี่ยต้องตอบว่า where ส่วนข้อ B เนี่ยมันมี in กับ at ใช่ไหมคะ in แปลว่าใน at แปลว่าที่ ถ้าเครื่องบินจะมาจอดเนี่ย เขาจะไม่เข้ามาจอดใน gate อยู่แล้ว เด็กๆ เขาจะจอดอยู่ข้างนอก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้คำว่า at นั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่ 8 Are you checking boarding your bag boarding นี้มันคือขึ้นเครื่องไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น checking your bag เนี่ยต้องเป็นเฉลยไปแล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้จะต้องเป็นคำว่า checking ส่วนข้อที่ 8B เขาพูดถึง your bag ใช่ไหมคะ No I'm จุดๆ talking or going it with me เด็กๆ talking หนูคิดว่ากระเป๋ามันจะ talking ได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ going นั่นเองค่ะ เขาให้เรียงประโยคใช่ไหมคะ อันแรกเขาทำมาให้แล้วก็คือ Good morning what is your destination destination แปลว่า จุดหมาย ปลายทาง ต้องการที่จะไปที่ไหน อ่านดูซิว่าคำตอบที่เขาพูดถึงจุดหมายปลายทางมีคำไหนบ้างเอ่ย ข้อนี้ I'm going to Sydney ทีนี้พอเขาบอกว่าซิดนีย์แล้ว พนักงานก็ต้องทวนคำตอบเขาใช่ไหมคะมีคำไหนที่เขาพูดถึงซิดนีย์อีกบ้างเอ่ย อยู่ตรงนี้นี่เอง โอเค Sydney what's your name เขาถามชื่อใช่ไหมคะ What's your name อันไหนที่เขาบอกชื่อคะ ตัวนี้ ฟิลิปโรบินสัน เขาเป็นเพื่อนกันกับเจ้าของโรบินสันหรือเปล่า อันต่อไปเด็กๆคิดว่าจะเป็นอะไรเอ่ยเขาบอกชื่อไปแล้ว ตามลำดับเนาะ บอกชื่อไปแล้วเขาก็จะเช็ค destination เช็คการจองให้ ก็ต้องเป็นตัวนี้ Yes, I see your reservation. How many bags you are checking? How many ถามจำนวน ถามจำนวนกระเป๋า ไหน มีอันไหนที่ตอบเป็นจำนวนบ้าง ข้อสุดท้ายที่เขาบอกว่า two is there a charge for second bag? เขาบอกว่ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมสำหรับกระเป๋าใบที่ 2 หรือเปล่า ไหนดูซิมีอันไหนตอบว่ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไหมข้อที่ 7 เขาบอกว่า no, there isn't ก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนั่นเอง Here are your boarding pass and baggage check. และทีนี้อะไรอีกเอ่ย พอเขาดำเนินการเสร็จแล้วสิ่งที่เขาต้องตอบก็คือคำว่าอะไรเอ่ย Thank you ก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ Thank you. Where does my flight board? เขาถามถึง flight board ของเขาใช่ไหมคะ ก็คือ is board at gate ตัวนี้ 9 บอกตำแหน่งใช่ไหมคะ เขาถามว่า where แล้วเขาก็ตอบมาว่า is boarding at gate ตรงนี้พอเขาได้คำตอบเรียบร้อยแล้ว เขาก็ต้องตอบว่า thank อะไรเอ่ย Thank you เก่งมาก อ่ะ เดี๋ยวครูปูจะทำ Google Form ให้เด็กๆ ไปเช็คคำตอบเพื่อทำการเช็คชื่อนะคะกดจุดหมายปลายทาง เขียนจุดหมายปลายทาง เดี๋ยวครูปูจะทำ Google Form ให้เด็กๆ ไปเช็คนะคะอย่าลืมเข้าไปทำเพื่อเช็คชื่อด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ